ความแป๋วมีแต่คนหมั่นเขี้ยว ทั้งพี่ชาม ทั้งลุงแปด อดไม่ไหวที่จะฟาดก้นน้องด้วยความหมั่นเขี้ยว ด้วยความน่ารักของแป๋วจึงกลายเป็นขวัญใจของหลายๆคน โดยเฉพาะลุงแปด ทั้งเอ็นดู ทั้งหมั่นเขี้ยว จนอดที่จะแกล้งน้องไม่ได้